นี่ตามกันเลยจากบ้านผมไปลำดอก13 โล
13 โลเท่ากันนะ ครับ นี่
เอาเลย
นี่ชายหนุ่มจากเกาะนาช้างมาถึงแล้วนะครับ <laughs> นี่มาถึง Nakhon แล้วด้วยความปลอดภัย หัวเช้าได้ออกกำลังกายแล้ว
สวยเลยครับ
สวยจังเห็นไหม แบ็คกราวด์อันพอสะท้อนสีตรงนี้สวยจัง คิดถึงทีมช่างมือโปรจัง
เดี๋ยวเนี่ย เห็นท้องฟ้าสวยเลยอ่ะ
ดูนะ
มันไม่กินอะไรติดแรง เอาแล้วเนี่ย กิน แต่ว่ามันกินหมูมันก่อน
กิน มันจับได้เลย มันขึ้นมาเลย
มันต้องกินเลย
นั่นนะ
กินมั่งตอนนี้
เอา สัมภาษณ์กันสักนิด ไปวิ่งที่ไหนนะ
ที่หมู่อะไร ราชภัฏจอมบึง
โอ้โห ถึงไปกันกี่คน
ไปกัน 10 คน
10 คนนะ
10 คน
กี่วัน กี่วัน
ไปวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ย
ถึงได้ที่เท่าใดนะ
ได้ที่ 4
ได้ที่ 4
รุ่น 60 นะคะ
ได้เลย
60 ปีขึ้น
รุ่น 60 นะ 60 ยังแจ๋ว
60 ว่าเลย
60 ปีเนี่ย นี่วัยรุ่นตอนปลาย
ไม่ 60 กว่าแต่ในบัตรประชาชนนี่
เอ๊ะ ใช่ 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 ไอ้นี่ ไอ้สามารถเสร็จ
ที่ไปจอมบึงอ่ะ ทีนี้ก็ตามมันมากินน้ำชาอยู่ ที่เลยมันโทรเข้าไปหัวเช้า แต่ว่าวันนั้นเนี่ย
ได้
ว่าเรา
หนึ่งสุราษฎร์นั่นเมื่อใด
ที่หนึ่ง
ไม่
โรงพยาบาลสุราษฎร์
เมื่อใด เมื่อใด
อาทิตย์ที่ เดือนธันวาไหมอ่ะ 15 ธันวา
ใช่ ผมนึกว่า 10 ปีที่แล้ว โอ้ย เพิ่งแกล้งนี่ เอ้ย เพิ่งแกล้ง
โอ้ย วิ่งเร็วมากคนที่ 15 ใช่ 15 ธันวา ของเรานี่ 18 มกรา
นี่ไปพบชื่อน้องสาวที่กรุงศรีนั่น ก็วิ่งลาหลังวัน
เจ้านั่นเนาะ
เจ้า
เจ้านักวิ่ง เจ้านักวิ่งไง
นักวิ่งตามมัน
ครับ
ทางบ้านเลย
ขึ้นที่โตนัท แต่ว่าแกก็วิ่งขึ้นถ้ำที่
ไอ้ขึ้น ครับ
เอาแกติด
เห็นรูปแล้วครับ ไอเวียเลยต่อเรือนะ
บอกว่าเดี๋ยวเป็นหลานข้าวมันไก่ เรากินข้าว
ตึงจุกที่เบล
เราไปหารถตุ๊ก เราไปตุ๊กกับรถเมล์มา
ยังไง
จ้างรถเมล์เลย
เออ จ้างรถเมล์ เปลี่ยนสภาพจากรถถีบ ต่างคนต่างลงความเห็น ถีบจะไม่เอา
พอครับ พอครับ มันไกล
อะไร สาวๆ เพเต็มๆ เลยตรงนี้ นี่น่าเป็นห่วงจัง <laughs> นี่คลิปนี้ออกไป ผมว่าต้องตามมาเหม็นนี่
<laughs> เรียบร้อย ดังลาวเดียว
เออ
ดังลาว
สาวๆ เพนี่ สาวๆ เพนี่กินแล้วแต่ไม่น่าเป็นห่วงพรือเรา แล้วแต่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา พี่สมบัติ สวัสดีครับ เอา แล้วใครเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วใครเหรอ ไอ้ยา ไวจัง ไวจัง อ๋อ ลูกนี่ ลูกเมื่อวานเพื่อนกิน เรื่องงานกินปลากินแล้ว ผมเหลือครับ